สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า <coughs> วันนี้มา 5 โมงเกิ่งแล้วเจ้า วันนี้แก๋งหน่อ ใส่ป๋าจี่ ป๋าสะเด็ดตี้ตกจ๋ำได้ ป๋าหลิม จี่ป๋า แล้วก็ตะกี้ก็ออกไปฮับน้องปิ้นตี้โรงเรียน แวะกาดซื้อไก่ น้องปิ้นอยากกิ๋นไก่ทอด จ้าวป้าบ่ได้ทอด เพราะว่าไก่แจ่แข็งอยู่ <laughs> วันนี้เอาหลัง 7 ศอก ต๋า 2 เซนลงเจ้า น้ำนักขนาดเจ้า เปียงขาไปเจ้า น้ำแฮง น้ำเจียวขนาด มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า ยกเจ้า นี่ก็ป๋าติดจ๋ำเจ้า ป๋าตะเพียนทรายทั้งนั้นเลยเจ้า ไปเหนื่อยแหมนะเจ้า <laughs> ป๋าตะเพียนทรายติดจ๋ำเบ้อไว้เจ้า ปอก่อนนั้นก็บ่เอาแต่ละ ขำจ๋ำอยู่ปุ้นสองตั๋วเจ้า ได้ห้าตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทราย กับป๋าสร้อยก๋มเจ้า หั้น บัวลอยก็ลอยมา วางจ๋ำก็บ่ได้เจ้า หั้น ติดแบบแล้ว ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าตี้ทำหื้ออัน จ้าวป้าอารมณ์เสียขนาดเลยเจ้า ป๋าสะไต ป๋าตะเพียนทราย แล้วก็ป๋าจอนเจ้า ป๋าอันตรายทั้งนั้นเลยเจ้า <laughs> ตี้อันตรายเพราะว่ามันขำจ๋ำหมดเลยเจ้า จ้าวป้าใค่เหนื่อยกับป๋าหมู่นี้เจ้า คือแบบว่าหวั่นจ๋นป้อมฮู้ว่าจะหวั่นจะใดเจ้าหั้น หวั่นจ๋นจ้าวป้าอิด ดึงก็เยียะหื้อจ๋ำปูดเจ้า ติดไปไหนไปไหน มันคือหัวปูดหัวลอนไปปุ้นละ กว่าจะได้ป๋าแต่ละตั๋ว ไส้ป้าเมาหัวเจ้า คนดูก็ถ้าจะรำคาญ <laughs> เอฟซีรำคาญแล้วก็ป๋าตะเพียนทราย ป้าได้ป๋าแกดเจ้า แล้วก็ป๋าตะเพียนทรายสองตั๋วเจ้า มันเหนื่อยกับเอาป๋าเนี่ยเจ้า ป๋าแต่ละตั๋วตี้ได้ก็เอาออกยากขนาดเจ้า มีก้าป๋าตะเพียนทรายเจ้าวันนี้ จ้าวป้าบ่ได้ป๋าสร้อยเลยเจ้า อ้าย สองตั๋วเจ้า <laughs> หมานๆ เจ้า ป๋าสร้อยสองตั๋วแรกของวันนี้เจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ตะเพียนหนึ่ง สร้อยข้างลายสองเจ้า ว้าย โอ้ย ตื่นเต้นขนาดเจ้า ได้เป๋นเกิ่งกิโลเจ้า นี่เจ้า ได้นักขนาดเลยเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าสะไตเจ้า นั่น เวลาจะหื้อ จะเอาหัวออก นี่มาออกคนเดียว ขี้โคลนนักขนาดเลยเจ้า ป๋าจานทรายเจ้า นั่น ตั๋วอันตรายเจ้า จะดึงออกก็บ่ได้เจ้า ต้องดึงย้อนออกมา แล้วก็เป๋นป๋าตี้แบบว่ามื่นขนาดเลยเจ้า กว่าจะได้ <laughs> ตั๋วเดียวนี่เป๋นตุ๊กข์เป๋นยากเจ้า ขี้โคลนก็นักแหมต่างหาก บัวลอยก็ไหลมาตลอดเลยเจ้า อิดกับขี้โคลนก็ประมาณเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า มีกับป๋าตะเพียนทรายเจ้าวันนี้ เจ้าป้าอิดขนาดกับป๋าตะเพียนทราย <laughs> เอาหิงตักก็บ่ได้เจ้า มันขำจ๋ำ เอาหิงตักก็ติดหิงแหม จ๋ำเจ้าป้าถ้าจะผ่อเจ้า เข้าสี่ตั๋ว ตั๋วป้นหน้ามาหายไปตั๋วนึ่งเจ้า <laughs> มีกับป๋าตะเพียนทรายเจ้าวันนี้ ป๋าสร้อยหายไปไหนหมดคะ ว้าย เกือบจะได้เจ้า กระโดดจะเจ้าป้าใจ๋หายใจ๋คว่ำเจ้า ตื่นเต้นขนาดเจ้า ตั๋วเดียว ไป ป๋าหยังเจ้า ป๋าอัน ป๋ากะละมังเจ้า ป๋ากะมัง <laughs> แล้วก็ป๋าตะเพียนทรายตระกูลติดแหติดจ๋ำตังนั้นเลยเจ้า ป๋าตะเพียนทรายสามตั๋วเจ้า ตั๋วอันตราย <laughs> ต้องใจ๊มืออย่างเดียวเจ้า หั้น ก๋ำแล้วก็ยังเอาหลังไปติดอยู่อะ ใค่อิด <laughs> ใค่อิดกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า สามตั๋วเจ้า ตะเพียนทรายตังนั้นเลยเจ้า <laughs> บ่มีป๋าอื่นเลยเจ้า โอ้ ป๋าจอนหั้นละเจ้า วันนี้ป๋าแต่ละตั๋วนี่แบบว่า เยียะหื้อเจ้าป้าลำบากขนาดเลยเจ้า ตั๋วนี้ยังแควนหน่อย ขี้โคลกก็นักเจ้า ไหลมาลุ่มๆ ตะเพียนทรายสามตั๋วเจ้า นี่ก็ตะเพียนทรายเจ้าวันนี้ ตี้บ่ชอบก็เพราะว่ามันเอาออกจ๋ำยากเจ้า ติดนั่นติดนี่ คลิปเจ้าป้าก็เลยยืดเยื้อไปติ๊กๆ จะตักทีเดียวก็บ่ได้ ปลาตะเพียนทรายสองตั๋วเจ้า <laughs> โอ้ย เจ้าป้าใค่เหนื่อยกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า ถ้าตั๋วใหญ่ๆ อะ แต๊ๆ ก็ดีสักอย่างนะ อันนี้ตั๋วน้อยอะ ว้าย รอบนี้เข้าหลายเจ้า ป๋าตะเพียนทรายทั้งนั้นเลยเจ้า <laughs> นั่น ตกน้ำไปแล้วเจ้า นั่น นั่น เอาละเจ้า เป๋นภาระหื้อแล้วเจ้า บ่ได้ไปไหนแล้วเจ้า ก๋ำตังนึ่งติดตังนึ่ง ก๋ำตังนึ่งติดตังนึ่งเจ้า นี่เจ้า ได้หลายอยู่เจ้า วันป๋าตะเพียนทรายแห่งชาติเจ้า กับป๋าจอนเจ้า เจ้าป้าก็ใค่เหนื่อยเจ้า หญิงก็เหนื่อยมากเลยค่ะ กับป๋ามื้อนี้เจ้า คือแบบว่า โห จะขำมาอย่างเป๋นล้ำเป๋นเหลือเจ้า ขำเหียกู้ตั๋วเจ้า นี่เจ้า ใค่ไห้ก็ไห้บ่ออกเจ้า อยากจะมาตกจ๋ำต้องทำใจ๋เจ้า <laughs> ดีบ่ดีจ๋ำปุ๊ดกั๋นเจ้า วันป๋าตะเพียนทรายเจ้า ตะเพียนทรายสาม ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งเจ้า สร้อยข้างลายนึ่งเจ้า ตะเพียนทรายนึ่ง ตะเพียนทรายนี่ถ้าได้บ่เกยพลาดเลยเจ้า เข้าอยู่ทุกรอบ แล้วก็สร้างปัญหาทุกรอบเลยเจ้า ป๋าตะเพียนทรายทั้งนั้นเลยเจ้า เขย่าไปตั้งนึ่ง อ๋อ จ๋ำผ่อเจ้า เจ้าป้าบ่ได้ซ้ำจ๋ำเลยเจ้า จ๋ำฮู้พ่อฮู้พ่องอะเจ้า โอ้ย เข้าหลายอยู่เจ้า นึกว่าบ่เข้าเจ้า ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าตะเพียน ป๋าตะเพียนทราย เอาตังนึ่งติดตังนึ่งเจ้า ติดหิ่งเป๋นปุ๊กเป๋นขวะเจ้า ป๋าตะเพียนทรายสองตั๋วเจ้า มาจ้ากับเอามือยุ้มเนี่ยเจ้า เอาหิ่งจัก เอาหิ่งซ้ำ เอาหิ่งตักก็ซ้ำยุ่งละเก้าเจ้า สามตั๋วเจ้า ตะเพียนทรายกับป๋าสร้อยข้างลาย จ้าวป้าก็นึกว่าป๋าตั๋วใหญ่กั๋นสะตก เป๋นว่าป๋าสะไตตั๋วน้อยเจ้า <laughs> กระโดดดีกว่า จ้าวป้าก็สะดุ้ง ป๋าตะเพียนทรายนึ่งเจ้า ถ้าตั๋วใหญ่ๆ อย่างนี้ยังแควนหน่อย ปอยุบปอกำพ่อง นี่ตั๋วน้อยเจ้า ว้าย <laughs> เจ้าป้าเอามือปัดได้อยู่เจ้า มันสะเด็นมาหาเจ้าป้าเจ้า เจ้าป้าเอามือปัดสะเด็นใส่จ๋ำพอดีเลย วันนี้ดวงชะตาถึงฆาตเจ้า <laughs> กระโดดมาหาเจ้าป้า เจ้าป้าก็เลยเอามือปัดเข้าจ๋ำไปเลยเจ้า ป๋าตะเพียนทรายสามตั๋วเจ้า วันนี้เป๋นวันป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าตะเพียนทรายสองตั๋วเจ้า <laughs> ป๋าอย่างอื่นไปไหนหมดเจ้า โอเคเจ้า <laughs> วันนี้ปอแค่นี้ก่อน มีก้าป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าสร้อยก็มันเมินในข้าวเตื้อนึ่ง บ่ค่อยมีป๋าเลย มันมีอยู่เจ้า น้ำมันนักมันจวน ก็ไปไปเลยเจ้า วันนี้เป๋นวันป๋าตะเพียนทรายเจ้า ต๋อนนี้ทุ่มกว่าแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของจาวบ้านตี้บ้านกั๋นเจ้า ฟ้าแมบมาแล้วเจ้า ตางปู๊นมืดตึ๊บเจ้า ตางป๋ายปู๊นเจ้า ฟ้าแมบมาแล้ว สงสัยพายุจะมาแล้วเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าจาวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า วันนี้เป๋นวันป๋าตะเพียนทรายเจ้า มีก้าป๋าตะเพียนทราย เจ้าป้าใส่ประมาณหัวหมด บ่ใจ้หยังอะ บ่ใจ้ว่าบ่อยากได้นะเจ้า อยากได้อยู่ แต่ว่ามันเป๋นหนามเจ้า มันขวัญจ๋ำดี เจ้าป้าละหงุดหงิดกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า นี่เจ้า แต่ก็ได้อยู่ ถ้าจะลักโดดออกข้องพ่องนะเจ้า เพราะว่าตั๋วนั้นหมู่นั่นนะเข้าเจ็ดแปดตั๋วกั๋นเจ้า ถ้าจะลักออกไปหลายตั๋วพ่อง หายไปจะหลายตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยมน โอเคเจ้า มาเถิงบ้านละ ก็ได้อยู่เจ้า ประมาณ 3 โล 3 โล 3 โลป๋าย <laughs> ก็ถือว่าม่วนอยู่ แต่ว่ามันม่วนกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า เจ้าป้าจะใส่อยู่ฮะ แต่จะลมเสียเขย่าขว้างเลย ทำหื้อเจ้าป้าเสียเวลาขนาด แต่คลิปเจ้าป้าก็เลยก๋ายเป๋นยาวนะ ตี้จะแบบว่าถ่ายโวยๆ โวยๆ โวยๆ รีบเก็บป๋า รีบถ่าย รีบทับป๋า ก๋ายเป๋นต้องมานั่งใส่ป๋ากว่าจะได้อันคลิปนึ่งนี่เสียเวลาเป๋นนาทีเจ้า <laughs> น่ารำคาญ โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอด ฮักษาสุขภาพตวยเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย